เดี๋ยวมา วิธีใช้ DVR หรือเครื่องบันทึกปึ๊บ เปิดทีวีก่อนอันดับแรก เปิดให้ทีวี ฟืบ
เออเปิด
ชึบชึบชึบทีวี อันนี้ทีวีของชาร์ปสิมีปุ่มเห็นบ่ครับเขาเอิ้นว่าปุ่ม Input กดปุ่ม Input ปุ๊บเขาต้องเลื่อนมา DTV หมายถึงว่าทีวีดิจิตอลทีวีดิจิตอลก็คือต่อปีกอากาศหนวดกงสมัยก่อนครับผม2 AVTV
AV
โทรศัพท์มาถ่ายไว้
AVTV บ่ได้ใช้ผมถ่ายไว้ถ่ายให้อยู่ AVTV บ่ได้ใช้งาน
อืม
อันนี้ที่เขาสิใช้งานบ่แน่ใจว่าต่อ HD 1บ่ปึ๊บเลือกไปที่ HD 1 HD 1มีบ่คันบ่แม่นก็เลื่อนมา HD 2
โอ้น่ะ 2
นี่ ก็ติดทั้งหมด
อืม
ทั้งหมดมี
หกตัว
7ตัวที่แถมตัวหนึ่งก็ติดครบตามจำนวนการบ่มีหยังเสียหายเลย โอเคอันที่เฮาผิดพลาดหนึ่งหันเฮามาผิดพลาดหม้องใด
สิย้อนหลังเบิ่งคน
ที่ย้อนหลังเบิ่งแล้วก็แล้วเปิดมาตอนแรกมันเป็นอาการแบบใดหนอ
มัน
อ่ะที่เปิดปุ๊บ
ภาษาหยังตัวภาษา
ภาษาใดภาษาเขมรบ่
เออ
ภาษาเขมรกับผมแล้วเยเขมร
มันมีหลายของน้องกดที่แรกว่า
มันโซแบบนี้บ่
บ่มันต่าง
โอ้
แสดงกดหาบ่เห็น
บ่แม่นไปหาเมนูน้ำทีอันน้ำรีโมทโทรทัศน์บ่แม่น
อืม เออ
คันจับรีโมทโทรทัศน์ปุ๊บให้กดไปที่ Input ทันทีเลย กด Input ตัวนี้ปุ๊บมันจะมีฟังก์ชันให้เฮาเลือกเห็นบ่ครับ
เออ มัน
เฮาก็มาเลือกมาที่
มันบ่ขึ้นแบบนี้มันขึ้นประเทศ
อ๋อ เพิ่น
มัน
ไปตั้งเมนู
เออต่างประเทศประเทศนอก
โอ้ไปเลือกภาษาในเมนู อันนี้บ่จำเป็นเลยครับผม
เออ
เฮามากด H input ปุ๊บก็สิพ้อฟังก์ชันให้เฮาเลือก
H input N 2
HDMI 2พอกด input ปุ๊บเฮาก็เลื่อนมาที่
อืม
HDMI 2
อืม
ครับผม กล่องวงจรส่วนหลายก็สิต่อ HDMI นะครับโอเคอ่ะฮะมันเลื่อนมาที่ AV แล้ว มันสิเบิ่งบ่ได้เฮาต้องเลื่อนมา
กลับมาหมู่เก่า
มือโดนได้ครับผมเขาบ่ยอมมา เออ มาแล้ว โอเค
สมมุติที่ย้อนหลังบัด
สิย้อนหลังคลิกเมาส์จับเมาส์เด้อนี่บัดนี้เด้อ
เออ
ปรึบกดขวามือ กดขวามือจึ๊กเห็นบ่เมนูฟืบ
ค้นหา
เข้าไปที่ค้นหาเลย
เออ
เขาสลับผู้ใส่เลยก็ได้ฟืบเดี๋ยว จะเบิ่งย้อนหลังได้เด้อเพราะผมลงคลิปให้เจ้าเบิ่งฟืบฟืบฟืบติ๊กไปที่สลับผู้ใช้ปุ๊บรหัสผ่าน อันนี้ว่ามีความลับเป็นหยัง
เออนั่นแหละ
แอดมิน
เนี่ยเขา
เออเอามาครับมาข้อนี้แล้วแอดมิน123ปึ๊บคลิกซ้ายปึ๊บ
ใส่หมอง
พิมพ์คือข้างบน
เนี่ยบ่เข้าใจเอ็ดมินนั่นติ
นี่พิมพ์คือข้างบนนี่เอ
โอ้เอ็ดมิน
นี่ พิมพ์ S เดี๋ยวนะผิดไปฟึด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 
รหัสผ่านเนี่ย
ครับผมแอดมิน1 แอดมินเสร็จแล้วก็ต่อด้วย หนึ่ง สอง สาม
สี่
เอ้ย แค่สามพอ บ่ต้องแถม แถมมันบ่ไป คันเฮาเฮ็ดผิดเพราะเกินสามเทื่อ เทื่อที่สี่ มันสิเข้าบ่ได้ เฮาก็ปิด ถอดปลั๊กแล้วก็เสียบใหม่ เฮาก็เข้าได้คือเก่า ห้ามผิดเกิน
เออ ห้ามผิดเกิน
ครับผม สามครั้ง อันเครื่องนี้เพิ่งเปิดบ่ครับนี่
แม่น
เพิ่งเปิด มื้อนี้วันที่
มื้อนี้วันที่
โอ้ย เวลาบ่ตรงเลยเว้ย เวลาที่ 4 บ่ได้นี่ มันยังไปเดือนธันวา 2000
บ่เปิดจักเทื่อ
เวลาเฮาบ่นี่เลย
เออ ได้เปิดตั้งไว้
นี่ แม่น เฮาต้องเช็ค เฮาต้องเช็คนะว่ามันตรงบ่ บ่มีข้อมูลเลยนี่
เพราะว่าบ่เสียบไฟไว้จักเทื่อ
แม่นครับผม บ่มีข้อมูลน่ะ มีแต่ข้อมูลที่เห็นนี่ นี่ เดี๋ยววันที่เหตุการณ์อันใดเนาะ 8 โมง นี่ข้อมูล
เออ นี่เห็นอยู่นี่
อันไหนก็
นี่ฉันมาเมื่อเช้านี่เห็นอยู่เนี่ย ข้อมูลย้อนหลังเห็นบ่
อ๋อ อันนี้เห็นอยู่เห็นบ่ มาตอนเช้า มาตอนเช้า เห็นตอนเช้าแล้วนี่
เอานี่หลายมื้อแล้วเนี่ย บ่แม่นตอนเช้านี่ คุณตามาตอนนั้น อันนี้
นี่
หลายวันแล้ว แต่ว่า
อันนี้หลายวันบ่
เออ โอ้ย แต่เราว่าทันได้ผ่าตัดตอน
แล้วก็มีข้อมูลมีแค่นี้เด้ ข้อมูลเขาเพิ่งมาเสียบนี่มีแค่นี้
แม่นบ่
มีแค่นี้
แต่ว่านี่ย้อนหลังก็หลายมื้ออยู่ บัดเขาลักหม้อแบตไปคือบ่เห็น
ก็แม่นเขาปิดตั๋ว นี่ มีการบันทึกมีแค่นี้ นี่ นอกนั้นมันบ่มี เนี่ย มันมีแค่อัน 6 โมงฮอด 24 ไปเบิ่งย้อนหลัง 30 มีบ่ ฟึบ
เออ เบิ่งดู 30 ดู พอบ่
ฟึบ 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 บ่ได้ บ่ไปให้เฮาเลย นี่ บ่ไป นี่มันมีแค่เฮาเพิ่งเสียบ
เอา 3 เมตรก็บ่ได้
มันมี 3 แอดก็คือมื้อนี้แหละครับ นี่ บันทึกไว้เมื่อ 2013 เฮาบ่ได้เช็คเวลาเลย หมดสิทธิ์ครับผม เดี๋ยวผมสิไปตั้งเวลาให้ใหม่ เฮาต้องเช็คว่าเวลาเฮาตรงบ่ นี่มีเบิ่งมื้อบ่นี่ 31 เดือน 12 ปี 2000 อันนี้ปี 2024
แม่นบ่
<laughs> มันก็ผิดไปเบิด
โอ้ มันนานมาก
เออ ต้องเช็ค
ตั้งแต่ไอ้ตั้ง
ติดตั้งแล้วบ่เคยไปเบิ่งเลย นี่ครับ เช็คเวลามันนำเด้อ เออ เดี๋ยวตั้งเมนู
ใช่ หมายถึงตั้งแต่ตั้งไว้น่ะ เราไม่เคยเช็คดูเลยว่ามีเข้ามีออกอะไร ไม่เคยดูกล้องเลย ไม่เคยเสียบไว้เลย
เดี๋ยวผมตั้ง
ข้อมูลตั้งแต่
อ๋อ ไม่ยอมมาดู เห็นว่ามีกล้องแล้ว
ก็กดย้อนหลังไม่เป็นเนี่ย
นานเรียกผมมาสอนได้ตลอด ผมเลี้ยงหนูตรงแปลงข้าว พอดีจังหวะเช้านี้ผมมาให้อาหารเขาพอดี ครับผม ผมก็วนอยู่ตรงนี้ตลอด มื้อนี้วันที่
มื้อนี้วันที่ 4
4 บ่ครับ
4 เดือน 9
เนี่ยตั้งเวลาใหม่ 4 เดือน 9
2024 เมื่อไหร่
4 เดือน 9 ปุ๊บ แม่นบ่ ฟึบ ต้องตั้งเวลาให้เขา 2024 เนาะ 2024 เวลา
เท่าไหร่กัน 11 แล้วมั้ง หรือสิเที่ยงแล้ว
ฟึบ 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 ขอเวลาติดตรงในโทรศัพท์มีบอกอยู่
โทรศัพท์ตรงอยู่
ขอโทรศัพท์ครับผม
10:57
หืม
10 โมง 57 นาที
10
เอา 11 ก็ได้ปะ
10 โมงเท่าไหร่ก็
57 นาที
โอ้ 50 บ่เป็นหยังครับผม 10 บ่เป็นหยัง 57 ก็ได้
เออ
นี่ๆ เอาตามเป๊ะ
มันจะได้
ของเขาจะเป๊ะครับ ปั๊บ
เนี่ย
ฟึบ 57 เนาะ 58 แล้วมั้ง 58 แล้วเนาะโอเค
เออ 58
ฟึบ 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 บันทึก
แต่ท่านเรามาติดให้ บันทึกแต่ว่า
ไม่
แต่ว่าติดตั้ง
ต้องเช็คนำเด้อ กล้องวงจรเขามีหน้าที่
ทำหน้าที่
เก็บข้อมูลให้เฮานี่ เวลานี่ วันที่ 4 เดือน 9 2024 10 โมง 58
เออ
เวลามาเปิดเบิ่งนี่ มันจะมี
เฮาห้ามถอดไฟเด็ดขาด เขาจั่งค่อยสิบันทึกไว้
แม่นครับผม เว้นแต่เฮาอยู่จังซี่ เฮามาอยู่นั่นน่ะ เฮาถอดปลั๊กเครื่องก็ได้ มันบ่ได้ บ่ฮ้อนแล้ว เพราะเฮาบ่เคยได้เสียบมันเลย ย้านมันพัง โอ้ 2 ปีแล้วแม่นบ่ 2 ปีหรือ 3
อ้ายมาติดจักปีแล้ว
มันสิบ่ 3 บ่
3 แล้ว
3 ปีแล้วบ่ เครื่องบ่เป็นหยังเลย บ่เป็นแล้ว เพราะเฮาบ่ได้ใช้ <laughs> ไม่ใช้มันก็ทนสิ จบกระบวนการแค่นี้ บ่มีหยังครับ จบกระบวนการสอนดูกล้องย้อนหลัง ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปครับ สวัสดีครับผม